ความปกติของ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เพื่อ ให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดช หลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ที่เกิดจาก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาอาศัยตนเอง สงบร่มเย็น ด้วยตัวของตัวเอง ทำให้ ไม่ถูกล่อลวง ยั่วยวนเล่ห์เหลี่ยมจากกิเลสโลภโกรธหลง ดำรง รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ให้ดำรงอยู่ได้ ตลอด ปกติที่เรา มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ สร้างประโยชน์จากธรรมทั้งหมดได้ เกิดขึ้น ด้วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นเครื่องจักร พลังงานละเอียด ที่ทำงาน อยู่ได้ด้วยตนเอง รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงอยู่ เป็นตัวของตัวเองได้ตลอด กิเลสโลภโกรธหลง ที่ยังมีอยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็น ธรรม ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ที่รุกเข้ามาเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นกิเลสโลภโกรธหลง ซึ่ง กิเลสโลภโกรธหลง มีอานุภาพมีจำนวนมีปริมาณ ที่น้อยกว่าบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่อยู่ในนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ การอยู่ได้ ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมดด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อยู่ได้โดยไม่ถูกล่อลวง ปิดบังบิดเบือนจากกิเลส ให้กิเลสได้ใช้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ในการเดินทางไหลเวียน เพื่อรวบรวมรักษากิเลสให้มากกว่า บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโรในแต่ละตำแหน่ง ยึดพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปเรื่อยๆ เป็นวิธีการของกิเลสโลภโกรธหลง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แก้ผังสำเร็จ โดยการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทุกที่ ให้มีจำนวนมีปริมาณ มีอานุภาพมากกว่ากิเลสโลภโกรธหลงในแต่ละที่ เพื่อการพัฒนาปรับปรุง กิเลสโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สำเร็จ สมบูรณ์มาตลอด เปลี่ยนเครื่องจักรพลังงาน ละเอียดของกิเลส เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดธาตุ ให้เป็นเส้นทางของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ก้าวหน้าคืบหน้า ขึ้นมา ตลอด อยู่ในสภาวะของการรุกเข้าหากิเลส โลภโกรธหลง อยู่ในสภาวะที่นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ขยายขนาดกว้างขวาง เข้าหานิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ต่อเนื่อง เป็นปกติมาตลอด ความคืบหน้าของการ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ได้จากการเปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีความคืบหน้ามากขึ้น รับรู้ได้ถึง ขั้นตอน ที่ทำทั้งหมด ที่ทำกิเลสอยู่ในขั้นตอน ของการ ถูกพัฒนาเกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา รับรู้ เป็นสภาวะของวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่มีเพิ่มมากขึ้น ผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่อยู่ในตัวของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ในแต่ละท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ถูกพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนเป็นผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ยึดพื้นที่ จากกระแสธรรมกิเลสโลภโกรธหลง กระแสธรรมกิเลสโลภโกรธหลงที่ตั้งผังสำเร็จเวลา ของกิเลสที่ยังมีอยู่ มีจำนวนไม่มาก ดึงดูด กับกิเลสโลภโกรธหลงที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อทับทวีผังสำเร็จ เวลาของกิเลสที่มีอยู่เดิม ในตัวของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับรู้ได้ถึง ผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่มีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากผังสำเร็จเดิม ที่มีเหลือเพียงน้อย มีเพิ่มมากขึ้นจากการ ดึงดูดบ่อเกิด กับธรรมกิเลสใหม่ๆที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาส ให้ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ดึงดูดบ่อเกิดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่อยู่ในทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ทำกิเลส ที่เป็นวิกฤตทั้งหมด ให้ทำทั้งหมด เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อพัฒนาเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโรศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรมของธรรมกิเลสของธาตุ เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเป็นธาตุ ที่เป็นผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นธรรมธาตุที่ไม่ซ้ำ ที่รับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ กิเลส โลภโกรธหลงที่สร้างวิกฤตอุปสรรคชีวิตเป็นอย่างอยู่ อยู่ในระหว่าง การถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเพิ่มขึ้นในเวลาอันรวดเร็วอย่างมาก เกิดเป็นสมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นธรรมเป็นธาตุใหม่ๆเป็นผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ไม่ซ้ำ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ซึ่งเกิดจากกิเลสที่มีอยู่ในตัวของทุกทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นโอกาส ในการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างสมบัติ สร้างที่สุดแห่งธรรมสมบัติ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาส ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่สมบูรณ์มากขึ้น ละชั่วทำดีผ่องใส ด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้น เกิดการศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย และลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อตั้งผังสำเร็จให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการทำทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพาน มากขึ้นไปเรื่อยๆ เกิดการ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ธาตุทั้งหมด ให้เป็นธรรมเป็นธาตุไม่ซ้ำ ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูง จึงนำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อตั้งผังสำเร็จ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรม ทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติละชั่วทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ทุกธรรม เกิดขึ้นอย่าง สมบูรณ์ในทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ประโยชน์จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมดตลอดเวลาเป็นปกติ อยู่ในสภาวะรุกเข้าหาวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่ขับไล่ ไม่หลบหนี เรียกรวม วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมดซึ่งเป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ให้เข้าสู่การดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เกิดกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ กระแสใหม่ๆไม่ซ้ำธรรมมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เป็นประโยชน์ เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ให้เกิดขึ้นกับธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อให้เกิดขึ้นกับทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดการเกิดขึ้น ของที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นเจ้าของสมบัติทั้งหมดร่วมกัน เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งได้จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่กิเลส ตั้งผังสำเร็จกทมขอ ไว้ในทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นโอกาส ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุด แห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติตลอดทุกอนุเวลาตลอดเวลาตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก